Voyager Camping นะครับผม อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกนะที่ ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับผมก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมสำหรับช่องนี้เป็นช่องใหม่ ผมก็จะมา บอกนะว่าครั้งแรกที่เราเข้าวงการแคมป์เนี่ยเราจะใช้เป็น โคมไฟอะไร นะครับผมหรือตะเกียงอะไร จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก่อนอื่น ครั้งแรกที่เราจะไปแคมป์เนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลมาแล้วใช่ไหมครับว่าการไปแคมป์เนี่ยมันจะต้อง มีความมืดมนแน่นอนในยามค่ำคืนนะครับ ก็ เริ่มต้นจากการที่เราก็ไปเดินที่ Decathlon นะครับ ผมก็จะถือว่าเป็นที่ที่เราควรที่จะเริ่มต้นนะครับ ไปที่นี่รับรองได้ของดีคุณภาพนะแล้วก็ราคาถูกแน่นอนนะครับผม ตัวแรกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นตะเกียงจาก Decathlon นะครับผมตัวนี้ ก็คือเคชัวนะครับ ก็จะเป็นตะเกียงที่ สว่างนะครับผมไม่มากนะครับ เป็นแสงนวลสีขาวสวยนะครับผมสามารถเอาไว้ในเต็นท์ได้หรือว่าจะเอาไว้เวลาเราไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ ก็ จะสามารถใส่ถ่านได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พังแล้ว เพราะว่าถ่านมันบวมนะครับผมก็อย่างที่เห็นก็จะมีเศษถ่านอยู่ด้วยนะครับผมก็ เป็นตัวแรกของผม เอาไปใช้ในแคมป์เอาไปไว้ในเต็นท์นะครับ เป็นตัวแรกเลย ให้ความสว่างที่มากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าถือว่าเพียงพอนะตัวนี้เพียงพอสำหรับในเต็นท์ของเรานะครับ แล้วก็ตัวต่อมา เราก็จะเริ่ม up ราคาขึ้น advance ขึ้น พอเราเริ่มเข้าวงการนี้มาสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มลงทุนกับมันมากขึ้นนะครับผมก็จะมาเป็นตัวนี้ Barebones Mini Edison นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตะเกียงที่ให้ความสว่างไม่มากนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้ power bank เสียบนะครับผมเพื่อที่จะให้แสงสว่างโดยตรงนะมัน ไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบปุ๊บก็จะให้ความสว่างได้เลยนะครับ หรือเราจะไม่เสียบเราก็จะใส่ถ่านนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมก็จะ หมุนด้านล่างนี้เพื่อที่จะใส่ถ่านเข้าไปแบบนี้นะครับ2ก้อน ก็จะใช้ พลังงานไม่มากนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าให้ แสงที่ไม่ได้สว่างมากก็ถือว่า อันนี้คือ สว่าง ระดับแรกนะครับ ผมก็ถือว่าไม่มากนะครับ ก็อันดับที่2ก็ถือว่านวลๆนะครับ ไม่ได้มากไม่ได้มายนะครับ ผมก็นวลๆพอให้ สว่างพอเห็นมองเห็นสามารถเอาไว้ในเต็นท์นะครับได้เลยสวยงามมาไว้บนหัวนอนหรือว่ามีโต๊ะนะครับมีกล่องลังอะไรอย่างนี้สามารถนำไปไว้ได้ ก็จะราคา 1,000 กับอีก50 บาทตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยสำหรับ Barebone ตัวนี้ผมว่าทุกคนต้องมี น่าจะต้องมีกันทุกคนเพราะว่าเป็นชุดเป็นหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าราคายังจับต้องได้นะครับผมตัวนี้ Barebone Mini Edison นะครับ ตัวต่อมาที่ผมซื้อนะก็จะเป็น ตะเกียงจากเยอรมันนะครับ Feuerhand อาจจะออกสำเนียงไม่ถูกนะครับก็คือ Feuerhand ตะเกียงรั้วไฟนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นสีตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผม matte black ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,500 บาทนะครับก็ซื้อไกลถึงเชียงใหม่นะครับร้าน Monday Camping ตอนนั้น มีของพอดีนะครับแล้วก็ผมสอบถามไปก็จะได้ซื้อมาพอดีนะครับสำหรับตัวนี้ Feuerhand จากเยอรมนีนะครับตัวนี้ให้ความสว่างไม่มาก ก็จะเป็นตะเกียงที่ให้ความโรแมนติกมากกว่าสร้างบรรยากาศมากกว่านะครับก็จุด จาก ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ ยกก้านนี้ขึ้นปุ๊บมาตัวโป๊ขึ้นแบบนี้แล้วก็ ใช้ไฟจุดเข้าไปนะครับแล้วก็แขวนเอาไว้หรือเอาตั้งไว้หน้าเต็นท์นะครับเอาโต๊ะเล็กๆมาแล้วก็ตั้งไว้หน้าเต็นท์ก็ถือว่าให้ความสว่างที่ มากพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วเวลาเปิดมันก็จะเปิดอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวตะเกียงแล้วกำลังดีนะครับให้ความโรแมนติกนะครับ ตอนนี้ซื้อมาในราคา 1,500 บาทตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ 1,800 บาทตอนนี้มีของเข้าแล้วสามารถไปจับจองกันได้นะครับสำหรับ Feuerhand จากเยอรมนีนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น ตัว Thermacell ตัวนี้นะครับผมก็ จะเป็น Thermacell รุ่นที่สามารถเป็นโคมไฟได้นะครับสามารถให้ความสว่างได้สามารถนำจะเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้ก็เอาตัวนี้ไปนะครับเพื่อกันยุงได้ ก็จะให้ความสว่างด้วยในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ให้ความสว่างแบบนี้ก็คือเราจะใส่เป็นถ่านด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ตัว เชื้อเพลิงมันก็จะเป็นแก๊สหลอดนะครับซึ่งจะต้องใช้เฉพาะของเขาเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับเป็นตัวนี้ แก๊สหลอดนี้จะใช้ได้12ชั่วโมงนะครับผมก็จะเป็นของยี่ห้อ Thermacell เลยก็จะมาขายเป็นเซตกับฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์หนึ่งใช้ได้4ชั่วโมงก็จะได้3ฟิลเตอร์กับ1แก๊สหลอดนะครับผมก็จะมีใน2แพ็กเกจด้วยกันก็จะเป็นชุด 220 กับชุด 850 นะครับผมก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมแนะนำเพราะว่า ไปทุกที่มียุงแน่นอนนะครับ ซึ่งยุงเนี่ยมันสร้างความรำคาญให้เรานะครับ เวลาเรานั่งชิลๆเพลินๆยุงก็จะกัดเราก็ต้องคอยตบคอยเกายุงเนี่ย อันตรายไหมอันตรายนะครับ เราไม่ทราบว่ามีเชื้อไข้เลือดออกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีตัวคุ้นตัวนี้สามารถกันตัวคุ้นได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้เราปลอดภัยเวลาเราไปใช้ชีวิตกลางแจ้งหรือเราไปกางเต็นท์กันนะครับ ก็ ถ้าที่ที่ลมไม่แรงนี่ กันยุงได้แน่นอน อันนี้รับประกันนะครับ แล้วก็ ถ้าลมแรงก็อาจจะกันได้ไม่ได้ดีเท่ากับไม่มีลมอะไรเงี้ยมันก็จะมีควันที่จะลอยออกมาจากฟิลเตอร์นะครับ กลิ่นนี่ไม่มีเลย จะมีเป็นควันต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ถึงจะมองเห็นนะครับ แล้วก็จะไล่ยุงเพราะว่าจะทำมาจากเกสรดอกไม้นะครับ กลิ่นที่ยุงไม่ชอบ นะครับ ก็จะไม่มียุงมารบกวนเราในยามค่ำคืนนะครับ ตัวนี้ ของ Thermacell นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาเป็น ในส่วนของ ยี่ห้อ Coleman นะครับ Coleman ที่ซื้อมาตัวแรกนะครับ เข้าวงการ Coleman ตัวแรกก็จะเป็น ตัว ตะเกียงนะครับผม Coleman Lumia Lantern นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ราคา 1,050 บาทนะครับ นี่เลย ตัวนี้ จะเป็นตัวโป๊ะธรรมดานะครับ ก็คือเป็น Lumia Lantern นะครับของ Coleman นี่แหละครับผมของยี่ห้อ Coleman นะครับ ก็จะเป็นตะเกียงเปลวเทียนนะครับผมที่ให้ความโรแมนติกระหว่างเราทานข้าวเราตั้งไว้บนโต๊ะอาหารของเรานะครับ ก็ ถือว่า จะให้ความสว่างที่ไม่มาก แต่ พอเวลาเรามองเนี่ยเราจะรู้สึกดีกับมันนะครับผมของต้องมี อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ให้แสงแบบ warm อบอุ่นดูแล้วมันเพลินๆนะครับผมก็ เป็นตัวแรกของ ผมนะครับสำหรับตัว Coleman ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Coleman Lumia นะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่าตัวนี้ก็จะเป็น Lumia ธรรมดานะครับ ถ้า Indigo ก็จะตัวนี้ ตัวอักษร Coleman จะเป็นสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ ตัวต่อมาก็ยังเป็นค่าย Coleman อยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้ ตะเกียง North Star Indigo นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้ก็เป็นตัวหายากเช่นกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็นช่วงหนึ่งที่ของเข้ามานะครับ ผมก็ได้มาจากร้าน Thailand Outdoor นี่แหละครับผมก็ไปดู ของยังเหลือแล้วก็ ซื้อเลยเพราะว่า ดูจากโป๊ะนะครับดูความสวยงามของโป๊ะ ก็จะเป็นลาย Indigo นะครับผมตัวนี้ มันจะมีเป็นรุ่นธรรมดาแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Indigo นะครับตัวนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับราคา 3,400 บาท นะครับผมซึ่ง จะเป็น ตะเกียงไส้ยาวแบบนี้เลยนะครับผม ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงซึ่งถือว่าให้ความสว่างมากนะครับตัวนี้ตัว Coleman North Star Indigo ตัวนี้ให้ความสว่างทั่วทั้งแคมป์แน่นอนเปิดตัวเดียวนี่ถือว่าครบจบอยู่แน่นอนนะครับแต่ว่า ก็จะเปลืองแก๊สนิดนึงถ้าเราเปิดแรงซึ่งจริงๆแล้วเราก็เปิดหรี่ๆก็ได้ครับเราไม่ต้องเปิดจนสุดก็ได้ วิธีการจุดก็จะใช้เป็น แมกนิโตนะครับจุด แมกนิโตตัวนี้ก็จะใช้ในการจุดกดลงไป แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะจุดตะเกียงขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหายากเช่นกันนะครับสำหรับ Coleman ตัว North Star Indigo แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของผมเลยก็ว่าได้เพราะว่าใช้เวลาตามหามันมาเนี่ย1 ปีเต็มๆนะครับผมจากเข้าวงการแคมปิ้งตอนนั้นที่ เราก็คิดว่าเอ๊ะตะเกียงอะไรนะทำไมถึงแพงจัง Coleman Lumia Indigo นะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,300 บาทราคาป้ายแต่ว่าตอนนี้คือราคา resale จะอยู่ที่ 3,000 บาทขึ้นไปนะครับผมสำหรับที่ resale กันในตอนนี้เมื่อวานนี้ดูหมาดๆเลยนะ 3,000 บาทแล้วยังไม่ปิดเลยครับผมไม่ทราบว่าเขาจะปิดกันเท่าไหร่ แต่ว่าผมได้มาในราคา 1,300 บาทก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผมแต่ว่าใช้ความอดทนมากๆในการรอนะครับผม รอมันเข้ามารอมัน เหลือรอมันตัดสต็อกมานะครับผมก็ ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ในราคาป้ายนะครับในรุ่นตัว Coleman Lumia Indigo เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่เห็นอยู่ในถุงพลาสติกนี่คือไม่อยากให้เก่านะครับไม่ได้เอาไว้ขายต่อนะครับ นี่เลยลายลวดลายของมันนะครับผมก็จะเป็น ลายแบบนี้เลยนะครับออกแนวแบบชนเผ่าชนเผ่าหน่อย นะครับผมเป็น Lumia Indigo นะครับตัวนี้ก็จะต่างกับ Lumia ธรรมดาตรงที่โป๊ะจะมีลวดลายนะครับแล้วก็ สวยงามนะครับเวลาพอจุดไฟแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นแก๊สกระป๋องเหมือนกันจุดจากด้านล่างนะครับแล้วก็ ให้ความสว่างสีแบบออก warm ๆนะครับผมไม่ได้ออกความสว่างมากแต่ว่าให้ความโรแมนติกนะครับแล้วก็ตั้งบนโต๊ะอาหารนี่ถือว่าสวยมากจริงๆอันนี้นั่งมองมาหลายทริปแล้วเราก็รู้สึกว่า ของมันต้องมีนี่แหละครับคนถึงหากันเพราะว่าช่วงหนึ่งที่ออกมาแรกๆคนอาจจะยังไม่ค่อยหากันนะก็วางกันเกลื่อนเลยแต่ไม่มีใครสนใจนะครับพอมันเกิดกระแสขึ้นมาว่ามันจะเป็นลายที่เลิกผลิตแล้วมันจะไม่ผลิตแล้วก็เริ่มหายากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ราคามันไปเกินตัวมากนะครับ 3,500 บาท ก็ถ้าใครยังหาไม่ได้ผมว่าก็อาจจะต้องอดใจรอนะผมว่าอาจจะยังมีเข้ามาอยู่นะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับก็อยากให้ได้ราคาป้ายใช้กันเพราะว่ามันเป็นราคาที่ผมว่าสมเหตุสมผลนะแต่ถ้าเกิด resale เรายอมจ่ายเรารู้สึกว่ามันเราอยากได้มาจริงๆก็ แล้วแต่ทุกคนนะครับก็ถือว่าไม่มีผิดไม่มีถูกครับวงการนี้บอกเลย ก็ถือว่าผมโชคดีแล้วกันนะครับผมมาที่ตัวต่อไป เป็น ตัวนี้นะครับผม จากค่ายแบบโบนเหมือนกันนะครับตัวต่อไปที่ซื้อก็คือตัวนี้จะเป็น No Box นะครับผมมันสามารถตั้งได้ในลักษณะนี้ก็คือตั้งที่พื้นได้เลยนะครับตั้งแบบนี้หรือจะแขวนก็ได้แขวนแบบนี้นะครับผมแขวนหรือเราจะจับถือ เวลาไปเข้าห้องน้ำเวลาลงน้ำตอนกลางคืนเราอาจจะมีลำธารใกล้ๆอาจจะอยากลงไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็ถืออันนี้ลงไปได้นะครับสามารถกันน้ำได้นะครับลอยน้ำได้ตัวนี้นะครับให้ความสว่างที่ ระดับ2ระดับนะครับระดับนี้นี่คือเขาเคลมว่าจะอยู่ได้25ชั่วโมงกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็จะมีระดับหนึ่งแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าจะสว่างมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,250 บาทโดยประมาณนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ของส่วนใหญ่ก็จะซื้อจากที่ร้านโปรแคมปิ้งนะครับซึ่งร้านโปรแคมปิ้งนี่ก็ถือว่าเป็นร้านที่เคยไปทีหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจนะครับผมจะรู้อะไรสอบถามเขาได้เลย นะครับผมร้านนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อของจากร้านนี้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่อยากเห็นอยากถามอยากอะไรเนี่ยทางร้านก็จะช่วยเหลือเราตลอดนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อจากร้านโปรแคมปิ้ง No Box มาที่ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็น อันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าสมเด็จเหมือนกันนะครับเป็น Go Zero นี่ตัวนี้นะครับผมมันจะอเนกประสงค์นะครับจะสามารถเป็นไฟฉายได้นี่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่สามารถเป็นไฟฉายได้นะครับสามารถเป็น ตะเกียงได้ ให้ความสว่างมากด้วยนะครับผมตัวนี้ตัวเล็กแต่พลังนี่ไม่เล็กเลยความสว่างนี่ไม่เล็กเลยนะครับแล้วก็มีถึง2ระดับนะครับนี่ก็จะอ่อนลงกดอีกครั้งหนึ่งก็จะ อ่อนลงนะครับผมสำหรับแสงไฟเป็นปลอกที่สามารถที่จะหุ้มเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ติด แล้วก็เอาไปแขวนเป็นปลอกแบบนี้ก็จะสวยงามนะครับผมอาจจะมีเป็นแฉ่งปิดด้านบนอีกทีนึงเพื่อให้แสงสว่างมันอยู่ที่ด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็แนะนำตัวนี้ก็หายากอยู่มากๆในช่วงหนึ่งนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ USB ชาร์จไฟได้แบบนี้เลยนะครับจากก้นมันนะครับก็เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นสมเด็จเลยนะครับผมตัวนี้รุ่น Micro Flash นะครับผมสำหรับตัว Go Zero นะครับ 1,250 บาทนะครับตัวนี้ก็ซื้อจากร้านโปรแคมปิ้งเช่นกัน นะครับผมเป็นของเกือบล่าสุดเลยที่ผมซื้อ นะครับส่วนตัวต่อไปอันนี้ไฮไลท์เลยเพิ่งมาวันนี้เลย นี่แหละครับผม Gordon Miller นะครับผมเป็น LED Lantern นะครับผม ตัวนี้จะสั่งมาจากร้านแคมโกนะครับผมร้านแคมโกก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมก็ จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Captain Stag Snow Peak นะครับหลายยี่ห้อที่แบรนด์ดังๆที่ของญี่ปุ่นนะครับผมก็ ทางร้านแคมโกก็จะ pre-order เข้ามาให้เราเราก็สั่งจองกันไปได้นะครับก็จะมีเป็นคู่มือ นะครับผมในกล่องจะไม่มีอะไรนอกจากคู่มือแล้วก็เป็นถุงผ้าใส่นะครับก็จะเป็น สกรีนยี่ห้อของ Gordon Miller นะครับผม ตัวนี้พอดี เห็นแล้วรู้สึกชอบในสีสันของตัวตะเกียงนะครับก็จะมีความเหลืองนวลๆครีมๆเขียวๆนะครับก็สามารถที่จะวางไว้กับเต็นท์นอร์ดิกหรือว่าจะเป็นเต็นท์ที่ออกสีแบบนี้ นะครับผมวางไว้ในเต็นท์นี่ผมว่าสวยเลยนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเปิดไฟ ปรับความสว่างได้อันนี้คือสว่างสุดนะครับสามารถหรี่ได้สุดแบบนี้เลยนะครับผมก็จะให้ความคลาสสิกคล้ายๆตะเกียงรั้วไฟครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ LED ก็จะปลอดภัยมากขึ้นถ้าเราอยากไปวางในเต็นท์แบบนี้นะครับผมจะเป็นตัว ของยี่ห้อ Gordon Miller นะครับตัวนี้ ดูสีสวยไหมครับทุกคนผมว่าสวยนะ ตัวนี้ก็สามารถจะตั้งไว้แล้วก็ ห้อยก็ได้แขวน ไว้บน เป็นเสาตะเกียงหรือว่าจะตั้งไว้บนโต๊ะในเต็นท์หรือหน้าเต็นท์อย่างเงี้ยผมว่า สวยเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ที่บ้านผมนะ ซึ่งมันก็จะมีอีกที่ เวลาเราไปแคมป์เราก็จะมีเป็นตะเกียงที่ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านของเพื่อนนะครับที่เอาไว้ด้วยกัน นะครับผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็จะมีอีกหลายอย่างอาจจะมีอีก EP หนึ่งที่จะแนะนำเกี่ยวกับตะเกียงที่ผมใช้เวลาเราไปแคมป์นะครับผมแล้วก็อาจจะมีเปิดให้ดูหรืออาจจะมีรีวิวของอื่นๆให้ดูใน EP หน้านะครับก็จะมีพวกของเบตเตอร์เลตทั่วไปที่เราอาจจะต้องมีในการไปแคมป์หรือว่าเราอาจจะ มาแนะนำกันว่าเอ้ยเราใช้อะไรดีแต่จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าถ้าเราอยากจะอยู่วงการแคมป์หรือว่าเราอยากจะซื้อของในวงการเนี้ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าเราอาจจะต้องเสียเงินกับมันเยอะหน่อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเสียเงินกับมันเยอะเนี่ย มันจะได้ในสิ่งที่เราชอบแล้วมันจะเป็นตัวจบของเราแน่นอน คือหมายความว่าถ้าเราเสียดาย ซื้อแล้วรู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวเรา ค่อยซื้อใหม่ถ้าเรามีเงินอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าของที่เราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็จะกลายเป็นของสิ้นเปลือง ซึ่งกลับกันถ้าเราเฮ้ยเราเก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้รอมันของที่เราชอบจริงๆมันเข้าหรือว่าของอะไรที่เรารออยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องอดทนนิดนึง เก็บเงินรอมันแล้วเราก็ซื้อมันในเวลาที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าของอันเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดหรือ เราอาจจะเอาไปขายต่อได้ในหลังจากที่เราอาจจะเลิกหรือเราอาจจะไม่ได้อยู่วงการนี้แล้วซึ่งผมเชื่อว่าของวงการแคมป์เนี่ย ไม่ลดแน่นอนราคาส่วนใหญ่ก็จะคงที่ บางรุ่นบางอย่างที่เขาหาก็จะราคาขึ้นอย่างที่เห็นกันอย่างที่ ได้แนะนำไปก็คือตัว Coleman Lumiere Indigo ก็ใครที่เคยใช้ ขนาดเคยใช้แล้ว 3-4 ครั้งก็ยังเอามาขายได้ในราคา 2-3,000 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ resale ได้ราคามากพอสมควรนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็แนะนำสิ่งที่ผมมีแล้วจะฝากช่องนะครับผม Voyager Camp ของผมเอาไว้นะครับผมก็ search ใน YouTube ได้เลยนะครับผมทริปแรกที่เราไปก็จะเป็นที่กระต่ายกินเนื้อลานนับดาวนะครับผมเป็นทริปแรกของผมแล้วก็วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันครั้งแรกก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมกับช่อง Voyager Camp ของผมนะครับผมแล้วก็มารอติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะทำอะไร สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม